สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ตอนบ่ายๆนะครับ เดินมาเจอกล้วยไม้นะครับ ที่อยู่ที่ต้นไม้ กำลังออกดอกนะครับ เนี่ยนะฮะลักษณะใบเขาก็ประมาณนี้นะครับเรียวๆ เท่าที่ผมค้นเบื้องต้นเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเอื้องไอยเรศนะครับ เนี่ยนะฮะดอกเขาก็ น่าจะเป็นชมพูปนม่วงๆเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะ ยาวเป็นหางกระรอกเลยนะครับ น่าจะเรียกว่าหลายชื่อนะครับ ถ้าที่สืบค้นเจออาจจะเป็นพวงมาลัย เอื้องไอยเรศหางกระรอกอะไรประมาณนี้นะ คล้ายๆพวกช้างกระหรืออะไรเงี้ยนะ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากชื่อกล้วยไม้เนี่ยผมก็ไม่มีความรู้นะครับ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่สวยมากๆนะครับ ดูนะฮะความยาวเนี่ย คืบกว่าๆเลยนะครับ ยาวมากนะครับ ก็เกือบฟุตนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ตอนนี้เขาออกมาอยู่ประมาณ3ช่อนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็อีกช่อหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ สวยมากๆนะ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ที่บ้านแล้วเป็นชื่ออะไรก็บอกกันมาบ้างนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ คือต้นเนี้ย ผมเกาะไว้ที่ต้นไม้นะครับ เป็นต้น ปีบนะครับ ต้นใหญ่นะครับ แล้วก็เอาเขามาเกาะไว้นานละ เนี่ยนะครับ จากกระถางดำๆนู่นนะฮะ เล็กๆอยู่ข้างใน ใบเขาก็จะเรียวๆแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ กว้างประมาณนิ้วโป้งนะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้ ก็ เผยความงามมานะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนดูครับ สวยมากๆเลยนะครับ เนื่องจากความยาวของเขานะครับ วันนี้ผมเลยขออนุญาตถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับว่า เขามีความสวยเยอะเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะ เป็นดอกเล็กๆๆๆๆๆๆนะน่ารักมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับผม นะครับ สวยมากๆเลยนะ เท่าที่ผมเจอก็คือชื่อว่าไอยเรศนะครับ พวงมาลัยหรือว่าหางกระรอกนะครับ ก็ชื่อคงจะเหมาะเขานะครับ เพราะว่าเป็นพวงยาวเหมือนพวงมาลัยจริงๆนะครับ แล้วก็มีความเป็นพวงๆเหมือนหางกระรอกเหมือนกันนะครับ น่าจะคำว่าไอยเรศก็น่าจะมาจากคำว่าช้างหรืออะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะเป็นช้าง กระหรืออะไรเงี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่เพื่อนๆที่มีความรู้ด้านกล้วยไม้ก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่าเห็นทั้งใบ ประมาณเรียวๆแบบนี้ แล้วก็เห็นดอกแบบนี้ก็คงจะรู้ละ ส่วนผมเองเนี่ย ไม่ค่อยได้มีความถนัดเรื่องกล้วยไม้เท่าไหร่นะครับ เอาไว้แค่ชมแล้วก็ปลูกติดต้นไม้ไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะให้เขาเกาะไปเองนะครับ ไม่ได้แบบ วันหนึ่งถึงจะออกดอกมาก็เห็นเป็นดอกสวยๆแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์ที่ เก่าๆที่อยู่ในบ้านตอนสมัยที่คุณแม่ปลูกไว้นะครับ แล้วผมก็จะเอามานะฮะ เกาะไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ วันหนึ่งก็ได้ชมความงามนะครับ นานๆเขาจะออกดอกสักทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลากันไปด้วยกล้วยไม้สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ